สวัสดีครับ วันนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงตัว mod ของ Ricmotech เนี่ย ผมขออธิบายก่อนนะว่า Load Cell คืออะไร เพราะหลายคนที่เพิ่งเล่น Sim Racing เนี่ยได้ยินเราก็อาจจะงงว่าอะไรคือ Load Cell ไม่เคยได้ยิน วันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังกันครับ แป้น T สาม พี เอ นะครับมาจากโรงงานเดิมๆเนี่ยทุกแป้นเลยนะ ไม่ว่าจะแป้นคลัตช์เบรกคันเร่ง ใช้เซ็นเซอร์วัดแบบเดียวกันหมดเลยก็คือ potentiometer potentiometer เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งครับที่แปลงระยะการหมุนเป็นสัญญาณไฟฟ้า ก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้มันวัดระยะที่เรากดลงไปกับแป้นครับ กดไปครึ่งทางก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดลงจนสุดก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันมีปัญหาอะไร ปัญหาของ potentiometer เนี่ยก็คือมันวัดจากระยะที่เรากดลงไปครับทำให้เราต้องมากะระยะเท้าที่กดลงไป ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยกะระยะไม่เก่งครับ ไม่เชื่อลองนั่งกับพื้นแล้ววางขวดน้ำไว้ด้านหน้าจำระยะไว้แล้วปิดตาคว้าขวดน้ำดูเลย หรือถ้าใครนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยหลับตาแล้วใช้นิ้วจิ้มจอคอมพิวเตอร์ดู กะยากใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจว่านิ้วจะโดนจอเมื่อไหร่ นั่นแหละครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราใช้เบรกที่ใช้เซ็นเซอร์ potentiometer แต่มนุษย์เราเนี่ยครับชินและจำอะไรที่เป็นความแรงได้ดีครับ เช่นจำแรงผลักประตูให้ปิดสนิทพอดี หรือจำแรงโยนของให้ลงถังขยะพอดี พวกนี้มันคือการจดจำแรงครับ และนั่นแหละครับผมคือสิ่งที่ load cell ให้เราได้ load cell เนี่ยนะถ้าเราเปิดในวิกิพีเดียเนี่ยเขาให้นิยามว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งครับที่ใช้แปลงค่าของแรงไปเป็นสัญญาณไฟฟ้าครับ การแปลงค่าเนี้ยครับผมไม่ใช่เป็นการแปลงค่าโดยตรง แต่เกิดขึ้นจากสองขั้นตอนก็คือการแปลงค่าทางกลศาสตร์ แรงจะถูกตรวจจับได้จากการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของ strain gauge ครับ ซึ่ง strain gauge เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ที่วัดการบิดของพื้นผิวที่เกิดจากแรงกดครับผมไปเป็นสัญญาณไฟฟ้า สรุปง่ายๆเลยนะครับผมก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลที่เราไปยืนชั่งกันนี่แหละครับ ไอเดียก็คือเอาเครื่องชั่งดิจิตอลเนี่ยมาเป็นเซ็นเซอร์ติดไว้ที่แป้นเบรกของเรา วัดความแรงเท้าเราที่กดไปเป็นสัญญาณไฟฟ้า แทนที่เซ็นเซอร์เดิมของแป้น T สาม พี เอ ที่เป็น potentiometer ส่วนราคาของเครื่องชั่งน้ำหนักของ Ricmotech ก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งครับ ซึ่งแท่งเหล็กตัวนี้ก็จะไปกด load cell ที่อยู่ข้างใน แปลงค่าเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่วนการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับผม เขามีตัวเมาส์มาให้เลย มาใช้กับตัว Conical Brake ที่ให้มาจากโรงงาน ให้เราติดตั้งตัว load cell เข้าไปแบบง่ายๆ ฝั่งด้านนอกเนี่ยขันน็อตสองตัวจบเลย แต่ด้านในเนี่ยเราต้องเอาสายลอดช่องแป้นเบรกลงไปข้างใน แล้วลอดไปเสียบสัญญาณที่บอร์ด T สาม พี เอ แทนสัญญาณเดิมจาก potentiometer ตัวเดิม ซึ่งก็ทำได้ไม่ยากเพียงแค่ต้องขันน็อตด้านหลังทุกตัวออก ซึ่งก็เยอะมากๆไม่รู้จะเยอะไปไหน พอมาใช้งานมันก็ดีจริงๆครับ ผมสามารถเบรกได้แรงเท่าเดิมสม่ำเสมอได้ง่ายขึ้นเยอะมาก โอกาสเบรกแรงไปจนรถเสียอาการน้อยลงเยอะมากครับ หรือเรียกว่าแทบไม่มีเลย มันกะแรงเบรกได้ง่ายขึ้นเยอะมากจริงๆครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาทำออกมาได้ดี ใช้งานได้ดีมั่นคงแข็งแรงดีมาก ข้อเสียก็จะมีเรื่องของยางกลมสีดำนี่แหละครับ ที่มีอายุการใช้งานจำกัดต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ ถ้าสั่งให้ส่งมาจากนอกตัวหนึ่งเนี่ยรวมค่าส่งก็ประมาณพันกว่าบาท เปลืองมาก แต่ก็อย่าไปกลัวครับ ผมมีวิธีแก้ก็คือตัดยางรองฝากระโปรงของ HONDA CIVIC เนี่ยมาใช้ได้ครับ หกสิบ บาท ใช้ได้ยาวๆทนๆเลยครับ แถม feeling แอบดีกว่ายางที่ให้มาด้วยซ้ำ เพราะยางที่ให้มาเนี่ยแข็งเกินไปไม่ให้ตัวนัก เวลากดแป้นเบรกไม่มีระยะให้ยุบลงไปรู้สึกไม่เหมือนจริงครับ แต่ยางรองฝากระโปรง Honda เนี่ยนิ่มกว่ากดได้ลึกกว่า และยังแข็งพอให้ load cell อ่านสัญญาณได้ถึง หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่ใช้ load cell อยู่ก็นำไอเดียนี้ไปใช้ได้ครับ ใช้ดี confirm ในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้พูดถึงการทำ load cell แบบ ดี ไอ วาย ให้แป้น ที สาม พี เอ ก็มีผู้ชมหลายคนมาคอมเมนต์ให้ทำนะครับ ซึ่งผมเองก็เพิ่งได้ของที่จะต้องใช้มาวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอลองผิดลองถูกแป๊บหนึ่งนะ คลิป load cell ดี ไอ วาย เนี่ยได้เห็นแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ติดตามชมต่อคลิปหน้าครับผม